สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ และในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ หรือสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติที่สวยงาม เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนกันนะคะว่า ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆ มีอะไรบ้าง เช่น น้ำตกนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทำให้พืชเนี่ยเขียวขจีแล้วก็สวยงาม ส่วนแม่น้ำ เป็นแหล่งหาปลา เป็นเส้นทางการคมนาคม หรือเราเรียกกันว่าการคมนาคมทางน้ำนะคะ เป็นสิ่งที่รองรับและระบายน้ำฝน เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมขัง และก็ยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคอีกด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนภูเขาแล้วก็ป่าไม้นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยล่ะค่ะ เราสามารถนำไม้มาสร้างที่อยู่อาศัย เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นเก้าอี้โต๊ะเตียงนะคะ ส่วนพืชบางชนิด ก็นำไปทำอาหาร แล้วก็ยารักษาโรคได้ด้วยนะคะเด็กๆ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ ส่วนทะเล ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ เหมือนที่เด็กๆไปเที่ยวกันไงคะ แล้วก็เป็นแหล่งประกอบอาชีพประมง เช่นการหาปลา หรือว่าสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลนั่นเองค่ะ ที่คุณครูกล่าวมาเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ยังเหลือประโยชน์อีกมากมายเลยล่ะค่ะ ที่ยังไม่ได้พูดถึง เราทุกคนจึงต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติให้คงไว้ เพื่อเราจะได้รับประโยชน์ให้ได้มากที่สุดไงคะเด็กๆ ต่อไปเราไปทำใบงานกันนะคะ เด็กๆเปิดชุดเสริมทักษะหน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆเขียนพยัญชนะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ซ่อนในภาพป่า แล้วนำพยัญชนะ มาผสมสระ และเขียนคำลงในช่องวงกลมให้สมบูรณ์ เด็กๆสังเกตนะคะ ในภาพที่มีรูปใบไม้ เขาก็จะเขียนบอใบไม้ลงไป แล้วที่เหลือ มีภาพคน ภาพปลา แล้วก็ภาพผึ้งนะคะ เราจะใส่พยัญชนะตัวอะไรลงไป เด็กๆดูดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะเติมลงไปค่ะ ใบงานต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า ยี่สิบสาม ค่ะ ทบทวนการเขียนผสมพยัญชนะและสระให้ถูกต้อง แต่ก่อนที่เด็กๆจะเขียนนะคะ เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะคนเก่ง เด็กๆเปิดไปหน้า ยี่สิบสี่ ต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆคัดอักษร V ตามรอยประ และอ่านออกเสียงคำศัพท์ ช่วงภาษาพาสนุก ทออะทะ ทออาทา ทออิทิ ทออีที ทออึทึ ทออือทือ ทออุทุ ทออูทู ทออะถะ ถออาถา ทออิถิ ถออีถี ถออึถึ ถออือถือ ทออุถุ ถออูถู สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ